โอเคนะครับก็คราวนี้อันถัดไปก็เป็นพวก Dimension แล้วกันนะครับ โอเคคราวนี้นะครับ Dimension ก็อยู่ในแท็บ Annotate เหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใช้บ่อยๆก็อันนี้ครับแน่นอน Align Dimension นะครับเวลาใช้งานก็ไปคลิกคำสั่งง่ายๆนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมี Align กับ Linear ใช่ไหมฮะ Align เนี่ยมันจะวัดของเป็นระนาบผมใช้คำนี้ก่อนเป็นระนาบนะครับ คือมันจะบอกว่าระนาบแรกแล้วมันจะวัดได้เฉพาะตั้งฉากกับเส้นนั้นนะฮะ โอเคไหมฮะ ส่วน linear เนี่ยก็ถ้าเคยลองใช้ใน แคด มันก็คือวัด x y อย่างเดียวใช่ไหมครับตัวเนี้ยมันจะวัดเป็นจุดโอเคไหมฮะเป็นจุดนะครับเป็น point ส่วนอันนี้ส่วน align คือวัดเป็นระนาบนะครับวิธีการใช้งานก็คือไปไฮไลท์ที่เราต้องการ คลิกไฮไลท์ที่เราต้องการก่อนเห็นไหมฮะก่อนคลิกเนี่ยมันก็จะมี pre-setting เอ่อไม่ใช่ pre-setting เป็นไฮไลท์ของระนาบนั้นๆขึ้นมาแล้วเราก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วพอเราจะกดโอเคหรือออกอ่าเพื่อเพื่อหยุดคำสั่งนะครับก็ให้เลื่อนไประดับที่เราต้องการแล้วคลิกในพื้นที่โล่งนะครับพื้นที่โล่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราคลิกพลาดไม่เอาพี่ก็ไปคลิกซ้ำ แค่นี้เอง นะครับอ่ะเราก็คลิกแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับ นะครับเรากด อี เอส ซี ออกคำสั่งอันนี้ก็คือวิธีการสร้างนะครับโอเควิธี edit edit มันเบื้องต้นนะครับก็คือเราเราต้องการ move มันแล้วก็ไปคลิกที่ dimension นั้นๆก็ใช้คำสั่งพวก move ปกติพวกนี้นะครับ อยากให้ขยับขึ้นขยับลงเท่าไหร่ตามที่เราต้องการ นะครับอันนี้ก็คือ move ตัวขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวจุดใต้เลขเราสามารถ นี่ครับเลื่อนมันได้นะครับ อยากได้ที่เดิมก็เลื่อนให้มา snap ที่เดิมนะครับ ตัวขา นะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีจุดที่ขาพวกนี้นะครับ ถ้าถ้าผมไปเลื่อนไปอยู่ด้านนอกสูงๆเนี่ยตัวขาเราอ่ะจะเลื่อนได้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคไหมครับถ้าอยู่ด้านนอกนะฮะ โอเค แล้วอะไรอีก เราสามารถกด edit business line business line คือไอตัวแนวตั้งเนี่ยนะครับ กดแล้วถ้าพี่จะไม่เอาอันไหนพี่ก็ไปกดซ้ำอันนั้นอ่ะ มันก็จะเหมือนกับบอกว่าช่วงเนี้ยจะไม่เอานะครับ อ่ะถ้าต้องการเสร็จที่สุดคำสั่งก็ไปคลิกที่โล่งๆนะครับ โอเคไหมฮะ คราวนี้นะครับ Dimension ตัวนี้มันจะวัดค่าจริงเสมอนะครับ เราไม่สามารถไป overwrite คือไปเปลี่ยนเลขมันได้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเลขมันทำไม่ได้นะครับ แต่มันสิ่งที่มันทำได้คือเราสามารถคลิกไปที่ Dimension หนึ่งครั้ง แล้วคลิกไปที่ตัวเลข เราสามารถ replace ด้วย text ได้นะครับ แต่เราไม่สามารถ replace ด้วยตัวเลขได้ อ่า ถ้าเราใส่ตัวเลขไปเช่น ห้าพันหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ กดโอเคนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ให้เราแก้เลขนะครับ มันจะแก้ได้อย่างเดียว เช่น เอ่อ เวลาเราใส่ dimension ไปแล้วเราอยากบอกว่าให้เป็น clearance อย่างเงี้ย กด apply โอเค คือเรา replace dimension ตรงนั้นนะครับ เป็น สมมุติว่าพี่เขียน detail อะไรสักอย่างแล้วกัน แต่คำไอตรงนั้นนะมัน vary พี่อาจจะบอกว่าเป็น L อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เหมือนเขียนใน detail แทนนะฮะ เป็น L เป็น clearance เท่าไหร่ที่มัน vary ตามนะครับ แล้วก็จะใส่ prefix suffix ก็ได้ เช่นเป็น actual value ใส่ prefix suffix ตรงนี้นะครับ นี่มันจะออกมาในลักษณะ โอเคไหมฮะ คือเมื่อก่อนเราอาจจะเอา text ไปแปะข้างๆ หรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ อันนี้ก็ทำลักษณะนี้ได้นะครับสำหรับตัว dimension อ่าผมลบมันออกไปนะครับ โอเคนะฮะ อ่านี่ตัว dimension นะครับ อ่ะลองสายเล่นดูนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเพื่ออธิบายตัว alignment อีกนะครับ สมมุติว่าผมสร้างผนังเองอย่างนี้ขึ้นมานะครับ align นะครับ annotate align สมมติผมคลิกตรงนี้ก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมี center ขอบในขอบนอก เราสามารถใช้ปุ่ม tab นะครับ สวิตช์ได้ว่าเราตำแหน่งไหนนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าอะไรอย่างเงี้ย พี่จะไปวัดความกว้างไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรอะไรอย่างที่บอกมันวัดระนาบก่อน แล้วพี่ต้องอยู่ในระนาบเดียวกันมันถึงจะทำได้ สิ่งที่มันทำได้คือมันจะถ้าไม่มีระนาบลองเอาปุ่มแท็บไปแท็บเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นระนาบกับจุดแทน เห็นไหมฮะนี้อย่างเงี้ยก่อนได้ คือมันจะวัดตั้งฉากกับวัตถุแรกเราเท่านั้นนะครับอ่าแต่ถ้าในเคสอย่างนี้ ถ้าเราอยากได้ x กับ y ทำยังไง เราก็ใช้ linear แทนนะครับ เห็นไหมฮะ linear มันจะ snap เราเนี่ยเป็นจุดมาให้ ก็คือจุดนี้ไปจุดไหน อย่างนี้เห็นไหมฮะ มันจะวัดเป็นจุดมาให้เราแทนนะครับ แล้วก็มันจะวัดแค่ได้แค่ด้าน x กับด้าน y เห็นไหมฮะ ก็คือแนวแกน x แกน y นะครับ ก็เลือกใช้ให้ตามตามแต่ต้องการนะครับอันถัดไปก็ Angular อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลือกระนาบเริ่มต้นกับระนาบที่เราจะไปวัดเห็นไหมฮะ แล้วก็ดึงได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับ ในส่วนของ Angular หรือว่ามุมเนี่ย มันก็จะเหมือนกับตัว Dimension ปกติ สามารถตรงนี้ได้นะครับ ดับเบิลคลิกแก้เลข Replace ต่างๆ ตรงนี้เข้าไปได้นะครับแล้วก็เป็น radius อย่างเงี้ยนะครับวิธีลองเล่นพี่ก็อาจจะวาด wall ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เป็นวงกลมเป็นเส้นโค้งอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อ test พวก Dimension พวกนี้ คือถ้าในแบบพี่ไม่มีนะครับ ตรงนี้ลองพอลองเล่นแล้วมีข้อสงสัยไหมฮะหรือว่ามีคำถามว่าเฮ้ยในแบบเราเคยทำได้อย่างนี้อยากทำอะไรบ้างถามผมได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ลองดูนะครับ พอเราวาดเส้นโค้งใส่โอเคใส่ radius อะไรมันก็ทั่วไปแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีเรียกว่า arc length นะครับ arc length ก็คือขั้นแรกเราต้องไปกดก่อนว่าจะเอา arc length ไหนข้างในข้างนอกตรงกลางเห็นไหมฮะมันก็จะได้ความยาวไม่เท่ากันถูกไหมครับตามรัศมี ผมคลิกด้านนอกนะครับแล้วไปคลิกจุด tangent ก่อน คือคำสั่งนี้มันจะแปลกๆอย่างหนึ่งคือมันจะขึ้นเครื่องหมายที่เหมือนเป็นห้ามอะครับแต่จริงๆแล้วมันคลิกได้นะครับก็คลิกไปตรงนี้ คลิกจุดต้นจุดปลายแล้วก็สามารถดึงออกมาได้คือเราต้องคลิกสามครั้งนะครับ คลิกแรก เลือกรัศมีผิวนอกก่อนแล้วก็คลิกจุดที่มันเปลี่ยน เรียกว่าจุด tangent คือเปลี่ยน เปลี่ยนเรียกว่าอะไรดีเอ่อเปลี่ยนส่วนโค้งอะฮะ คือผมบอกเอง คือมัน <laughs> คณิตศาสตร์มากไปแล้ว <laughs> คืออย่างนี้ฮะคือ วงกลมอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะมีเวลาเราเปลี่ยนส่วนโค้งเนี่ยมันจะตรงนี้เห็นไหมฮะก็คือ มันไม่ได้อยู่ในรัศมีเดียวกันแล้ว ตรงนี้เห็นไหมฮะ เวลาคลิกไอ้คำสั่ง arc length เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็คลิกรัศมีใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ไปคลิก tangent ตรงนี้เนี่ยจุดสัมผัสเปลี่ยนส่วนโค้งมันจะอยู่แถวๆนี้ โอเคไหมฮะเนี่ยเราต้องคลิกตรงตำแหน่งนั้น ชึบ เอาใหม่คลิกไม่โดนอ่ะคลิกตรงนี้ อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วพี่ก็จะได้อย่างนี้แทนนะครับ คือ โอเคผมเรียกเรียงคำก่อนคลิกส่วนโค้งใช่ไหมฮะคลิก ตัวเปลี่ยนตำแหน่งที่มันเปลี่ยนรัศมีตรงนี้ฮะแถวๆนี้ แล้วพี่ก็จะได้ต่อเนื่องนะครับ โอเค ได้ไหมฮะ ได้นะครับอ่า ทีนี้นะครับอ่ามาดูอีกมันก็จะมีพวก spot elevation นะครับลองคลิกที่ spot elevation ดู เนี่ย spot elevation เนี่ยนะครับมามันสามารถ อ่ะเรามุมเนี้ยมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับก็คือมันอ่าเวลา ไอจุดเนี่ยไป project ตรงไหนครับ มันจะบอกระดับค่าจริงมาเลยนะครับ โดยที่ระดับค่าเนี่ยพี่ก็ต้องกำหนดก่อนว่า อยากให้เป็น actual elevation หรือเป็น top elevation bottom top bottom มันต่างกันยังไง actual ก็คือตอนนี้เนี่ยพื้นเรามันอยู่ตรงไหนครับ project ไปปุ๊บมันศูนย์ศูนย์ถูกไหมมันก็โชว์ศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าเป็น top หรือ bottom อ่ะลอง top and bottom ดู เนี่ยมันจะชี้ว่าวัตถุที่เนี่ยก็คือพื้น finishing เนี่ยข้างบนมันอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ศูนย์ศูนย์มันหนาเท่าไหร่ห้าสิบเซนมันก็คือด้านใต้ bottom มันก็เป็นศูนย์ลบ กับลบห้าสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับ มันจะโชว์ลักษณะนี้ อ่าหรือว่าถ้าเราเป็น actual อย่างเงี้ยนะครับ มันช่วยวัดความสูงได้ยังไง เช่นไปพวกด้าน section อย่างเงี้ย หรือด้าน elevation spot elevation คือเห็นไหมฮะมันจะบอกตำแหน่งฝ้าก็ได้ พื้นผิวของผนังแต่ละจุดอย่างเงี้ยนะครับ บอกได้หมดเลยก็คือเหมือนบอก ความสูงจริงของจุดที่เรา snap นั้นๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะบอกได้หมดเลย ถ้าในแปลนก็จะบอกในส่วนที่พี่ projection ไปโดนนะครับ แต่ถ้าได้ elevation พี่ก็จิ้มตามขอบอะไรพวกนี้มันก็จะบอกค่าจริงหมดเลย โอเคไหมฮะ โอเคนะครับ พอพอ get idea ผมไหมฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ
จ้าไป
อ่ะคราวนี้นะครับไปที่แปลนเหมือนเดิมนะครับ ไปที่แปลน แล้วก็ไปที่ Project Browser อ่าผมเปลี่ยนจากแปลนชั้นหนึ่งไปที่ Site Plan ละกัน เพื่อจะโชว์บางอย่างให้ดู นะครับ นี่ Spot Coordination Spot Coordination ครับ มันจะวัดค่า ศูนย์ ศูนย์ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเรียกว่า จุด Project Point Survey Point ของเรา เห็นไหมฮะ
ย่าคะเลิกเลิกนวดสอง
เนี่ยมันมันจะเป็นเอ็น อี เนี่ยเหนือใต้ตะวันตกเนี่ยก็จะวัดตามจุดนี้นะครับ เราสามารถกำหนดไอ้จุดเนี่ยเป็นเลขที่เราต้องการได้โดยไปที่ manage นะครับ แล้วก็ coordinate นี่ครับ specify coordination point แล้วพี่ก็ไปจิ้มที่จุดตัวเอง ปึ๊บเนี่ยมันจะพิมพ์เลขได้ เช่นเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งพัน ห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะเป็นการบอกว่าจุดเนี้ยในโปรเจกต์เราเนี่ยเป็นจุดอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ Spot Coordination เหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะพันกัน หรือเช่นผมต้องการกำหนด grid line นี้ตรงนี้ชุบ no spec ชุบ อ่ะผมกด reset ก่อน ไม่ ผมพลาดเองตอนแรกต้องไปกำหนดตรงแถวๆนั้นก่อนนะครับ อย่างเงี้ยกำหนดจุดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอะไรที่ต้องการเนี่ยมันจะทำได้ นะครับคือกำลังจะบอกว่าไอ ตัว spot ไอตัวเนี้ยมันจะ relate กับ พวกตำแหน่งพวกนี้นะครับหรือจะไปกดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่เลขไปเลยก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ โอเค แล้วก็อันถัดไปก็เป็นพวก slope spot slope นะครับก็ไปที่ไหนดีฮะ อา อาจจะไปที่ section ด้านข้างตรงนี้นะครับเราวาดหลังคาอยู่ใช่ไหมฮะ เนี่ย spot slope ก็สามารถไปกด spot slope นี่แล้วก็ใส่ได้ อ่ะลองลองใส่ไปอันหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันมันแปลกๆถูกไหมฮะเราใส่เป็นบ้านเราจะเป็นองศาหรือไม่ก็หนึ่งต่อตึ๊ดตึ๊ดถูกไหมครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับพวก Dimension ทุกอันเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ้พวกนี้นะครับมันก็ สามารถ edit type อะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวอย่างผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน spot slope เราสามารถไปคลิกที่ ตัวมันนะครับกด edit type แน่นอนสิ่งที่ควรทำคือเราก็แบบ duplicate กันนะครับเป็น ผมจะใช้เป็น slope หนึ่ง per xx แล้วกัน มันใส่เครื่องหมายนี้ไม่ได้ครับ น่าจะไม่ได้มั้ง เห็นไหมฮะ ผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือ เสร็จแล้วนะครับ นี่ตัว text ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะตัว text อะไรก็ตามที่เกี่ยวตัวหนังสือความใหญ่กว้างจะอยู่ที่ text พี่เลือกตรงนี้ได้นะครับ โดย by default เห็นไหมฮะ unit format เนี่ยก็คือ project unit เรามันตั้งมาเป็นอย่างนี้ ตัว dimension ทั้งหมดเลยจะตามนี้ก่อน แต่เราสามารถ force ให้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการได้ เราก็กดตรงนี้ พอกดเสร็จแล้วเห็นไหมฮะ ถ้าโดยปกติมันจะโดนปรับเป็นอย่างนี้เป็น degree นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้ว เราต้องการเป็นอะไรฮะ one per ratio นะครับ พี่ก็เลือกไป แล้วก็ unit project จะให้มีอยู่ด้านหน้าไหมหนึ่งต่อ something เป็น prefix อ่าถ้าเราต้องการอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ กดโอเค เห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งต่อสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าเรากลับไปที่ Dimension ก็เหมือนกันนะครับ พี่ลองไปนั่งลองเล่นปรับ Dimension ดูอย่างเงี้ย Dimension นะครับ กด Edit ถ้าต้องการเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรอย่างเงี้ย ให้มาโฟกัสที่ text ก่อน เห็นไหมฮะ Unit format มัน default เป็นมิลลิเมตร ผมอยากเปลี่ยนเป็นเมตร เราต้องเหมือน cancel ก่อนว่าอ่า project unit setting เนี่ย เมื่อกี้มันเซตว่าอะไรนะครับ เปลี่ยนเป็นเมตร แล้วก็อยากให้มีสาม decimal มีอ่า show digit group ด้วยครับนี่อย่างนี้เห็นไหมฮะ ทั้งท้ายนี้เมื่อกี้ผมลืมกด duplicate มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโอเค คราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมบางอย่างนะครับอ่าคราวนี้ผมลองใส่ Dimension ในลักษณะนี้ ปกติก็โอเค ในส่วนของ edit ตัว Dimension นะครับ ผมกด edit type อ่ะผมจะลองเล่นเป็นอานนท์แล้วกัน เป็น text เป็น type ชื่อว่าอานนท์นะครับ ดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค เอาใหม่ ขยับมานี้นะครับ duplicate อานนท์นะครับโอเค อันนี้ก็คือตัว text มันก็จะเปลี่ยนตัว text ไปอะไรตรงตัวนะครับ จะให้มันแคบลง ศูนย์จุดแปด อ่ะลองดูนะครับเนี่ยมันจะบีบนะครับ โอเค แต่คราวนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาแนะนำตัวกราฟิกก็คือไอสิ่งที่มันโชว์เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเป็นพวกนี้ครับ tick mark tick mark ก็คือตัวนี้ ตรงนี้เนี่ย ปกติเวลาเป็นมีวงกลม ถูกไหมฮะ วงกลมทึบ วงกลมโปร่ง ตัวอักษร เอ่อ ไม่ใช่ตัวอักษร ท่าน อ่า ลูกศรนะครับ เราก็มาโฟกัสที่ tick mark อย่างเงี้ยนะครับ tick mark เป็นแบบไหน เป็นแบบ อ่า เช่น arrow เห็นไหมฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ มี arrow แบบ fill นะครับ เลือกได้ตรงนี้นะครับ tick mark line weight เท่าไหร่นะครับ อ่า ผมบอกไปแล้วนะครับ line weight tick mark line weight นะครับ เท่าไหร่ โอเค นะครับ แล้วก็เช่นบางคนอยากได้ center line symbol อย่างเงี้ย ก็คือตรงนี้ center line symbol ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด center center อยู่ไหนวะเห็นไหมฮะ ระบุเป็น center line symbol แล้วก็ internal tick mark ตรงนี้ ชุบโอเค ปรับตรงนี้ ฟึบนะครับ เนี่ยทุกอย่างมันปรับในนี้ได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อยากมีอย่างเงี้ย ไอตัวเส้นแนวตั้งตัวนี้นะครับ เรียกว่า business line เห็นไหมฮะ พี่ลองปรับตั้งดูนะครับโอเค ผมปรับใหญ่ๆนะครับ ด้านนอก ด้านใน ขอบใน ขอบนอกนะครับ มันก็ปรับได้หมดนะครับ ชึบเห็นไหมฮะ ถ้าเป็น center line แล้วเราไม่อยากจะโชว์เป็นตัว symbol อย่างเงี้ยนะครับ มันก็มี center line tick mark ปกติก็จะใช้เป็น open dot ขีด ไม่ใช่ open dot open dot แบบนี้ครับ ก็เลือกตรงนี้ได้ มันก็คือ ไอเนี้ยมันเรียกว่า tick mark โอเคไหมฮะ ตามแค่นี้ก็บอกเนี่ย tick mark business line แล้วพี่ก็ลองไปปรับตรงนี้ดูนะครับ คือถ้าไม่รู้ชื่อเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตำแหน่งไหนถูกไหมฮะ เวลาไปปรับพี่ก็ต้อง random ไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวก Dimension ทู ดี นะครับ